ทุกคนสวัสดีครับนี่เราอยู่ที่บ้านสวนริมน้ำปากช่องนะฮะดูบรรยากาศก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันดีไหมจะพาไปเดินจากตรงนี้ว่าเราออกไปแล้วเนี่ยจากถนนใหญ่มาประมาณหนึ่งกิโลเองนะในนี้นะครับใครขับรถมาโคตรจะสะดวกเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราเดินไปล่ะจะเจออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปร้านอิ่มบุญไปกินเจกันไปกินอาหารสุขภาพกันดีไหม ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราจะพักอยู่ชั้นสองนะครับแล้วก็เราเดินไปข้างล่างนะฮะทุกคน นี่จ้ะ บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคน สวยงาม นี่ฮะทุกคนบรรยากาศ เลิศมากนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปนะครับ เนี่ยทุกคน เหมือนกับท้องฟ้าจะดูต่ำๆประมาณแบบอยู่ใกล้ภูเขาไงฮะทุกคนที่นี่คือแหล่งธรรมชาตินะฮะมรดกโลกเขาใหญ่นะฮะอ่ะเลี้ยวขวาจ้ะ
เลี้ยวขวา
เขาบอกให้เลี้ยวขวานะคะ นี่ฮะทุกคน เราจะคือในละแวกในนี้จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับก็จะมีโรงเรียนนะครับ แล้วก็ ร้านค้าเมื่อกี้เราเข้ามาอีกทางหนึ่งแต่นี้เราออกมาบริเวณที่เรียกว่าอาจจะไม่ใช่ทางเดิมเนาะ แต่ว่า แต่ว่าระยะทางเริ่มจะใกล้เข้ามาตอนนี้ประมาณแปดร้อยเมตรก็จะถึงร้านอิ่มบุญทุกคน อันนี้ต้นหมากแดงใช่ไหมทุกคน คือจากตรงนี้ไม่ไกลจากสถานีรถไฟปากช่องถูกไหมฮะเดินมาข้ามฝั่งมาจากรถไฟปากช่องก็ถึงเทศบาลสิบหกเข้ามาในซอยก็จะถึงเอ่อต้นซอยเดินเข้ามา
เลี้ยวขวา
ก็จะเป็นบ้านสวนริมน้ำ นะครับ แล้วกำลังจะออกไปทานอาหารสุขภาพแบบ แนวแนวแบบมังสวิรัติใช่ไหมแบบเป็นสมุนไพรด้วยที่ร้านอิ่มบุญ ไปทางไหนดีจ๊ะ อ่ะเขาให้เลี้ยวขวาเราก็เลี้ยวตามเขา ก็จะเจอโรงเรียนประชานุสรณ์นะครับทุกคนเมื่อกี้เราเข้าทางนี้ เนี่ยค่ะระหว่างทางจะเจอมะม่วงหาวมะนาวโห่เต็มเลยทุกคน สุกดำ แดงนะฮะผลไม้ในวรรณคดีนะทุกคน เราก็จะเจอ ลูกไอ้นี้เขาเรียกลูกอะไรทุกคนดอกสีม่วงๆแล้วก็ลูกมันเม็ดสีเหลืองๆเนี่ยตอนสมัยเด็กๆเพื่อนเนี่ยมันจะชอบเอามาขว้างเล่นกันใส่หัวเพื่อนนะฮะ อันนี้ทองอุไรใช่ไหมฮะเหลืองอุไรทองอุไรนี่ซอยสิบหกเทศบาลปากช่องนะทุกคน ไม่ใช่เดินเพลินแล้วลืมนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศแบบเพื่อนบ้านแบบเป็นมิตรมากเลยเดินไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้มนะจ๊ะ อันนี้หาโรงเรียนหม่อมราชวงศ์หญิงเติมแสงไขกันสูตรทุกคน ก็เมื่อกี้เราเดินเข้าซอยนี้ไงจำง่ายๆทุกคนใครจะมาบ้านสวนริมน้ำเดินเข้ามาซอยเทศบาลสิบหกมันจะมีซอยซ้ายขวาแบบนี้ค่ะทุกคน เรากำลังจะเดินออกไปนะฮะ นี่มีเซเว่นค่ะก็จะเลี้ยวขวาตรงเซเว่นเลยถ้าเดินเข้ามาไม่งงนะครับทุกคน อ๋อโรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยา นะฮะหม่อมราชวงศ์เติมแสงไข ชื่อน่ารักมากทุกคน อุ้ยร้านอาหารเยอะมากทุกคน นะฮะ เนี่ยฮะ รสมากเลยร้านอาหารของกินเพียบเลยนะในซอยเนี้ยทุกคนเนี่ยฮะเรามาซอยสามแล้วนะฮะ นี่ค่ะ นี่มี Brown Dog Grooming ด้วยฮะใครสนใจ เอาละสิ เอาอันนี้มีพ่นไฟด้วยทุกคน นะฮะมีเซเว่นแสดงว่าย่านนี้มีหลายเซเว่นนะฮะ ไหนเอ่ยอิ่มบุญทุกคน เรากำลังหาร้านอิ่มบุญ อ๋อเชิดชัยปากช่องอยู่ตรงนี้จากทุกคนเขาจะมาขึ้นรถตู้ รถทัวร์ประมาณนี้ เราว่าใกล้แล้วล่ะเพราะว่ามันอีกเจ็ดสิบเมตรอยู่ตรงนี้อุ้ยตรงนี้ดงหญ้าสวยทุกคนไม่ไกลจากสวนสวนเอ่อ บ้านสวนริมน้ำนะทุกคน อีกสี่สิบเมตรอาจเจอเค้กครูประนอมแล้วโปรโมทให้เขาค่ะ อ่าไหนอ่ะ สี่สิบเมตรทุกคน ตาไวหาคำว่าอิ่มบุญ อีกยี่สิบเมตรทุกคน เร็วใครตาอ้าเจอแล้วทุกคน <laughs> เจอแล้ว นี่ค่ะ ทุกคนโอ้ยลมลื่นมากเลยทุกคนดูภูเขาสิ ใกล้ๆกับบ้านหมอโต้งรักษาสัตว์ค่ะทุกคน โอเค นี่ค่ะทุกคน เราเห็นคนลื่นเมื่อกี้เห็นไหมฮะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราสำหรับ อี พี นี้ก่อนนะฮะ